สำหรับ อี พี นี้พามาชมไอเดียการแต่งห้องนอนสีเทาแบบ background ด้านหลังนะครับ ก็เป็นคำถามจากลูกค้าเขาซื้อบ้านใหม่แล้วก็อยากได้ห้องนอนสีเทานะครับ จะบอกว่าสีเทาเนี่ยมันจะเป็นสี fade กลางๆ สามารถ adapt adjust ได้เข้ากับเกือบทุกเทาเทาหรือเทาขาว เพราะว่ามันจะดูทำให้ความรู้สึกอะมันจะทำให้แบบอึมครึม เพราะว่าบุคลิก character ของสีเทาเนี่ย มัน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 เป็นแบบสองสองสองแบบ คือถ้าเกิดคุณแต่งผิดเนี่ย ห้องคุณจะดูแบบเศร้าหมอง fade แบบกลางๆเลย แต่ถ้าเกิดเราเลือก ที่จะแต่งแต้มสีสัน เลือกเฟอร์นิเจอร์เข้ามาจับคู่เข้ามา matching หรือเออมีการผสมผสานแนวสไตล์การแต่งเนี่ย ผมว่ามันจะทำให้ห้องเนี่ยมันดูทันสมัย แล้วก็ดูเป็นแบบอะไรที่ไม่น่าเบื่อ เพราะว่าจริงๆสีเทาเนี่ย อีกบุคลิกหนึ่งมันเป็นสีที่บ่งบอกถึงความทันสมัย หากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการตกแต่งผ้าม่านหรือวอลเปเปอร์ที่ผนังนะครับ ลองคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามา แล้วเดี๋ยวผมจะ ทำคลิป เปรียบเทียบข้อมูล แล้วก็ให้ไอเดียบางส่วนเนี่ยในการที่คุณจะไปต่อยอดในการตกแต่งบ้านตกแต่งห้อง คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากม่านสวย บ้านเย็นสบาย งบไม่บานปลาย นึกถึงร้านผ้าม่าน เค ที เดคคะเรท ขอบคุณครับ